จะฟัดกัน จะฟัดกัน จะฟัดกันสวัสดีครับสวัสดีครับ มาฟัดกันฟัดกันฟัดกัน มามามา รีดเยอะจุ๊บเท้าก่อนจุ๊บเท้า อ่ะจุ๊บเท้าหน่อย ไหนแม่จุ๊บเท้าก่อนแม่จุ๊บเท้าก่อน จุ๊บเท้าก่อนเดี๋ยว ดื้อวันนี้ฤทธิ์เยอะเนี่ยวันนี้ฤทธิ์เยอะ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยฟัดกันฟัดกันมันหอมจังเลยมันหอมจังเลยมันหอมจังเลยไหนไหนแม่จุ๊บเท้าก่อนเหรอจุ๊บเท้าก่อนนี่แม่จุ๊บเท้าก่อน เท้ามาจุ๊บจุ๊บ อ่ะจุ๊บเท้ากัน จุ๊บเท้ากัน จุ๊บปากด้วย หอมพุงหน่อย หอมพุงหน่อยเอาหอมพุงหน่อยเอาหอมพุงหน่อยจีหอมพุงหน่อยจีหอมพุงหน่อย หอมจังหอมจังหอมจัง หอมจังจุ๊บปากด้วย หอมพุง หอมพุง เฮ้ยดูสินี่ ดูสิหนู หนูหนูลิ้นเยอะไอ้หนูมันลิ้นเยอะ ไปไหนอะลูกไปไหนอ่ะหอมพุงก่อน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  โอเค bye bye เพื่อนก่อน bye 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 ก่อนเลย bye bye เอาเร็ว โอ้โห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 ลิ้นเยอะลิ้นเยอะโอ้โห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  ถุงทอง ดูที่ดูนี่นี่ อ่ะหนึ่งสองสามถ่ายรูปอ่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม นิ่งจ้ะ <laughs> โอเค bye bye จุ๊บก่อนจุ๊บ